สวัสดีครับ FC มะ ยูสคาร์นะครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ แน่นอนนะครับกลับมาเจอผมก็จะมีมาเจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้ก็มีรถครอบครัว7ที่นั่งอีกแล้วนะฮะเข้ามาใหม่ช่วงนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะฮะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งราคาเบาๆผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันนะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะฮะวันนี้ก็อยู่ที่รามอินทรา90นั่นเองนะฮะวันนี้จะพามาชมในส่วนตัวรถ 7 ที่นั่งนะครับ PPV แบรนด์ Mitsubishi นะครับด้านหน้าผมนี่เลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็คือเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวเครื่องดีเซลขนาด 2.5 ลิตร 178 แรงม้านั่นเองนะฮะได้เป็นตัวสีดำด้วยนะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับราคาเราขายเพียงนะครับ 498,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้น่าสนใจยังไงมีอะไรที่นะครับที่ลูกค้าสนใจหรือเปล่านะครับเราติดตามชมกันได้เลยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะครับรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยปะ นะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นโฉมปี 2011 นั่นเองนะครับก็เป็นตัวเครื่องดีเซล DID Common Rail นะฮะขนาด 2.5 ลิตร 178 แรงม้านะฮะ ไฟหน้าก็จะได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้เลยนะครับโคมไฟใสๆสวยๆเลยนะครับมีไฟ ฮาโลเจนนะครับไฟสูงจะเป็นหลอดไส้นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวโคมไฟเดียวกันแล้วก็กระจังหน้าจะเป็น2ชิ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ นี่ป้ายทะเบียนนะครับเดี๋ยวให้ดูป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียน3ขอไข่ลอลิงนะครับ2806 กรุงเทพมหานครมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะในส่วนตัวช่องลมด้านล่างนะฮะจะเป็นแบบรังผึ้งเลยนะครับตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะการันตีว่านะครับรถเดิมนะฮะรถเดิมนะฮะ สวยๆแล้วก็ในส่วนตัวด้านข้างนะครับล้อยางเนี่ยคือหล่อๆเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยซุ้มล้อต่างๆสวยๆเลยนะครับตัวรถบางๆ บางมากลูกค้านะครับนะในส่วนตัวกันชนอะไรต่างๆแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี่นะฮะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับ เข้ามาได้เลยนะที่ รามอินทรานะครับซอย 90 หรือว่ามาทางเสรีไทยก็จะ ตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นั่นเองนะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะฮะลูกค้า คันนี้นะครับ ใส่รัดด้วยกับยางโยโกฮาม่าโอ้โหยางดีด้วยนะครับผมนะเป็นยางไซส์265นะครับ 50R20 นะครับ นี่เลยสวยๆดอกยางลึกๆนะฮะดอกยางลึกๆเลยนะครับแม็กขอบ20แบบนี้ นะฮะนี่นะครับดิสเบรกคู่หน้าแม็กโอ้หล่อๆเลยนะครับเข้ากับตัวรถเลยสีดำแล้วก็ได้แม็กสี two-tone แบบนี้นะครับซุ้มล้อต่างๆสะอาดสะอ้านเลยลูกค้านะครับนี่จะให้ดูนะครับสวยๆนะฮะ แทบไม่มีรอยสนิมเลยนะครับนะรถไม่มีประวัติ จมน้ำมาแน่นอนนะฮะนี่แล้วก็ในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ติดมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้บันไดของเขานะครับจะได้เป็นบันไดสีดำ อันนี้คือสเปคโรงงานเลยนะแข็งแรงเลยนะครับ แรงเลยแล้วก็กระจกเป็นสีโครเมียมนะแบบนี้เลย เขาปรับไฟฟ้านะฮะ นี่มี ตัวกันกระแทกติดมาให้นะครับนะกระจกก็จะเป็นกระจกแท้จากโรงงานนะครับติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มประหลอดประมาณ 40% นะครับบนหลังคามีราวมาให้เสาสัญญาณก็จะเป็นแบบ standard นะครับผม นี่เลยนะครับ ในส่วนของกระจกเป็นระบบนิรภัย Immobilizer นะครับสวยๆเลยแล้วก็นะครับด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับนี่ซุ้มล้อ ด้านท้ายนะครับ สีดำเมี่ยมเลยนะฮะ รถบางมากคมสันสวยๆ นะใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายแบบสีฟ้าๆนะครับเป็น LED แล้วนี่นะไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นแบบหลอดไส้นะครับไฟเบรกไฟหรี่จะเป็น LED แล้วแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้4จุดนะครับนี่นะครับแล้วก็นี่ติดท่อนะ JS Speed สวยๆเลยครับนะฮะ ในส่วนตัวล้อยางนะครับยางไหล นะครับนี่ยังไม่ลงพื้นเลยลูกค้า สวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัว ด้านหลังกันนะครับคันนี้นะครับมีกล้องหลังมาให้นะครับแล้วก็ กระจกไล่ฝ้าแล้วนะครับสปอยเลอร์นะครับสวยๆนะครับ เรามาดูด้านในนะครับภายใน คันนี้นะครับรายละเอียดเม็ดอาร์ตต่างๆสวยๆเลยนะครับสวยๆ นะฮะ นี่นะครับผม ในส่วนของตัวเบาะจะได้เป็นสีเทานะสีเทาอ่อนแบบนี้นะครับผมสามารถพับราบไปได้เลยนะฮะคันนี้นะครับแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ต้อง นะครับต้องยก ด้านหน้านะครับยกด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเบาะ3แถวแอร์ยังไม่แอร์ราวนะครับแอร์ยังแบบด้านข้างอยู่นะครับแอร์จะเป็นด้านข้างแบบนี้ นะฮะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะราคา 498,000 บาทเท่านั้นนะฮะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับประมาณ 9,000 เลยอ่ะเดี๋ยวไปดู แถวที่2กันนะครับ ในส่วนของแถวที่2นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้มาเป็นที่ safety มาให้แล้วนะครับกันเด็กเปิดจากด้านในนะครับน็อตต่างๆสวยๆ นี่ welcome light ติดมาให้นะครับริ้วรอยบอกได้เลยว่าแทบไม่มีเลยนะแล้วก็ตรงนี้เขาจะติด Kevlar มาให้ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ นะสวยๆนี่นะครับ scuff plate นี่เลยนะครับรถสวยๆเลย ตัวนี้นะครับก็เบาะจะได้เป็นสี ครีมสีเบจนั่นเองนะฮะ นะครับผม มีที่วางแก้วน้ำก็ถือว่าเบาะนะครับสภาพสวยๆ นะครับตัวนี้ยังไม่มีจอมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว นะครับด้านหน้าสวยภายในสะอาดมากลูกค้านะภายในสะอาดมากเลยนะครับ สนใจติดต่อด่วนได้เลยนะครับที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับ นะหรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับคันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากนะครับ นี่รถเดิมๆเลยนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับปรับได้6ทิศทางนะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ นะแล้วก็ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับติดจอนะครับมาให้ Pioneer นะฮะแล้วก็แอร์ก็เป็นแบบ เป็นแบบ manual นะครับนี่นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับแบบ นี้เลยนะครับ มี park sensor มี power outlet มาให้นะครับนะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่นะครับรามอินทรานะครับซอย 90 นะครับหรือว่ามาทาง เสรีไทยก็จะอยู่ที่นะครับ เยื้องๆโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับในส่วนตัวเครื่องนะครับตัวนี้จะได้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ DID Common Rail ขนาด 2.5 ลิตรเทอร์โบ นะครับนี่เทอร์โบนะครับแล้วก็ในส่วนตัว รายละเอียดนะห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับแก้ไม่มีขยับนะครับ สวยๆห้องเครื่องนี่แห้งสนิทเลยนะคานหน้าแบบเม็ดอาร์ตชัดๆนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับสภาพสวยๆ นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะฮะสนใจคันนี้สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับหรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าต้องรีบนะฮะต้องรีบรุ่นนี้มาไวไปไวมากนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่2คันนะครับคันนี้แล้วก็จะมีสีขาวตัวเกียร์ธรรมดานะครับนะก็ขอฝากด้วยสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport 2.5 นะครับเกียร์ออโต้ปี 2011 คันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 498,000 บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ขอฝากด้วยก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะส่วนนี้ผมมายูสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ